สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง wat Gamer นะครับ ตอนนี้วัดอัดที่โรงพยาบาลนะ อยู่ห้องโรงพยาบาลส่วนตัวนะครับ ก็ ยังรักษาไม่หายนะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ กิจกรรมนะครับ ที่เป็นกิจกรรมนี้นะ นี่เวลาจำกัดนะครับ ตั้งแต่1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะ มันจะมาวันนี้อันสุดท้ายแล้วก็คือปืนหมัดนะครับ ปืนหมัดในประเทศนะ เราจะมาสุ่มกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากจะเย็นจะเหนื่อยแค่ไหน แต่วัดเคยกดได้นะ แต่ใช้ Wi-Fi กดนะครับ ตอนนี้วัดใช้เป็นเน็ตนะ ใช้เป็นอินเทอร์เน็ต และเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ทุกคน ให้กดอย่างนี้ไว้นะครับ ถ้าเจอด้านซ้ายหรือบางทีอาจจะอยู่ด้านขวานะครับ นะทุกคนต้องระวังด้วยนะ เรากดอย่างนี้ไว้นะ ตอนนี้วัดเหนื่อยนะครับ พูดเยอะ ตอนนี้เราไม่เจอนะครับ มันไปไหน มันไปไหนครับ มันไม่เห็นขึ้นมาเลย ทุกคน อ้าวหมดแล้วครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มันไม่ขึ้นมาให้ผมอ่ะทุกคนเห็นป่ะ เกินไปหรือเปล่า